ผัวมึงซัวมึงคือบ่ป๋ามึงคือบ่เลิก
เออ
กะก็มีลูกเนาะ
เออ
กูกะมันก็ดีอยู่ได้ล่ะจ้า
เอออืม
คันว่าเรื่องผัวนี่ต้องคิดถึงลำยอง
อีหลี
และก็เป็นการที่พูดเรื่องผัวโดยที่ไม่อายปาก คือลำยองว่าไงคือเว้าเรื่องบนเตียงได้สบายอ่ะได้ไอ้เหลือเฟือมาเป็นผัว
<laughs> เออ
แล้วก็ได้น้องวังผามาเป็น
แล้วก็อัน วังวังผา
มาเป็นสู้
คอยสำหรับข่อยเองนะข่อยว่ามันคือถือขี้ลำยอง
ใช่เพราะ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็คือจังหวะเพลงสองก็คือแนวผัวผัวเมียเมีย
ค่ะ ใช่
มัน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 จะได้คือเดวนกลับมาเฮ็ดแนวแบบอ่ะเอาผัวไปเทิร์นคือคนรู้จักลำยอง
อืม
แต่ก็ผลงานซิงเกิลนี่เด้เป็นไงคือเดี๋ยวความผัวความเมียกลับมาอีกรอบนึงแค่เมืองนักแสดงได้ห่างก็คือคุมแล้วเออแต่ว่านี่มันคือความร่วมมือร่วมใจของหลายๆคนที่แบบอยากมาช่วยกันแม่นบ่
ฮะ คุ้มแล้ว แมน ทุกคนก็ไปแบบวงตรงซะ
ว่าบรรยากาศ เอ็ม วี ให้ฟังในตอนท้ายพอเจ้าปล่อยเพลงมาเออเนี่ยเพลงเอ๋ยลำยองเพลงถือคิงนั่งแห้งถือว่าสิเพราะว่าอย่างด่าผัวด่าว่ามันด่าแค่ด่าหนาเด้ด่าบนโลกออนไลน์
อ่า <laughs>
ด่าให้คนใดรับรู้แต่สุดท้ายก็คืออยู่หม่องเก่าคือเก่าหนีบ่ได้จากอาจารย์เดชา
อยู่หม่องเก่าคือเก่า ใช่
ว่าบ่ได้เด้พี่น้องผลงานเพลงล่าสุดของนางไปแล้วจ้าป๋าผัวบ่ได้ป๋าได้บ่เสมอนี่
<laughs>
สวัสดีครับ
เอาจับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลำยองหนองหินห่าวพี่นะครับผมบุคฮอตบ้านบุคฮอกซองนะฮะตอนแรกว่าสิว่าเอ๊ะตอนแรกว่าสิว่าสิเอาคลิปนางมารีบอกรีวิวมาบอกนั่นนี่โนดบอเดี๋ยวสิเดี๋ยวพอหน้ากันเลยมาคุยกับนางดีกว่าเอาเป็นยังไงกับผลงานเพลงล่าสุดซิงเกิลล่าสุด
ค่ะ ค่ะ เป็นมวลในในความรู้สึกเจ้าของว่าเป็นเพลงที่เจ้าของอยากร้อง
อืม เออ
แล้วเป็นเพลงที่เราทำเองนะนะ
อืม
เราทำเองด้วยแล้วก็ไปเสนอบริษัทเสนอค่ายให้ค่ายช่วยช่วยมาดูแล
อืม
ต่อ
อันนี้
จากเรา
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวนะปีนี้อันนี้คือเป็นเพลงล่าสุดของของปีนี้ป่ะ
เป็นเพลงล่าสุดของปีนี้เพราะต้นปีก็ปล่อยไปแล้วสิ่งหนึ่งอันสายเก่าอันอันยังไงเสียว
เดี๋ยว อ๋ออ๋อเป็นสายเก่าสายเก่าสายเก่าแบบเกาหลีแต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันคือคอยสำหรับข่อยเองนะข่อยว่ามันคือถือขี้ลำยอง
อ่า อ่า ใช่เพราะ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็คือจังหวะเพลงสองก็คือแนวผัวผัวเมียเมีย
ค่ะ ใช่
มัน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 จะได้คือเดี๋ยววนกลับมาเฮ็ดแนวแบบอ่ะเอาผัวไปเทิร์นคือคนรู้จักลำยองแต่ก็ผลงานซิงเกิลนี่เด้เป็นไงคือเดี๋ยวความผัวความเมียกลับมาอีกรอบนึง
อืม กะมันเป็น signature ของลำยองคันว่าเรื่องผัวนี่ต้องคิดถึงลำยอง
อืม อีหลี
และก็เป็นการที่พูดเรื่องผัวโดยที่ไม่อายปากคือลำยองว่าไงคือเว้าเรื่องบนเตียงได้สบายอะ
<laughs> เออ
แต่เราพูดพูดได้แต่มันไม่ใช่แบบลามก
อืม
เป็นการสนุกเป็นการพูดที่สนุกจังซี่นะก็คือเรายังไงเราก็ต้องกลับมาที่เดิมเพราะยากหน่อยถึงเพลงนี้มันสิแบบดังหรือบ่ดังก็แล้วแต่แต่มันเป็นเพลงที่เราอยากร้องแล้วเราร้องรู้สึกว่าเราเราร้องเรามีความสุขในการร้อง
อืม อืม อืม
เขาก็อยากเอาเพลงนี้อยากไปร้องหน้าเวที
อ่า
ร้องแล้วเขาก็อยากเต้น
อืม
เพลงนี้ก็เลยจบที่เรา
อืม
เราทำเองทั้งหมดเลย
กระแสเป็นไงช่วงนี้ไปมาแล้ว
คนเล่น TikTok บักหลายเลยเด้
เออ
เล่นหลายจนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสิมาอยู่แต่ว่า เขาก็บอกว่าอย่าเฝ้าไปโปรโมทอีหยังมันหลายบอกอันนี้ไอ้
อืม
คุยกับบริษัทอยู่เพราะว่าเขากำลังดราม่าน้ำท่วมอยู่มันต้องปล่อยเพลงสามาบอ
น้ำท่วมอยู่ อ่า อืม
แต่มันเพราะเผอิญเขากะเลื่อนเวลาการปล่อยบ่ได้เพราะว่าเขาก็อยากให้ปล่อยก่อนที่หมอลำสิเปิดฤดูกาล
อืม อืม
เพื่อสิให้หมอลำเอาไปเต้ยออกไปเล่นก็ได้เฝ้าปล่อย
อืม อืม
กะก็มีคณะหมอลำหลายคณะที่เขาส่งไปว่าไปเล่นเพลงนี้ให้เด้อเพิ่นก็โอเคประมาณนี้
อืม อืม
ค่ะ
แม่เราตอนนี้มันต้องซอยกันพักนะหลายๆช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นในในโลกออนไลน์นะว่าจะเป็นแอปต่างๆก็คือทุกคนซอยแชร์ซอยซอยแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
คือทุกมื้อเนาะวิธีการโปรโมทของแต่ละคนก็บ่คือกัน
ค่ะค่ะ
เออบางคนเอาไปรีวิวบางคนเอาไป react บางคนซอยแชร์คลิปเพลงเลย
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่าผลงานเพลงนี่เห็นเห็นแฮชแท็กมาหลายอยู่เด้
ค่ะ
เออเพราะว่าเป็นผลงานเพลงที่เขาเอ่นว่ายังก่อนแต่ว่ามันมันมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะขอยไปอ่านอยู่ใน YouTube อ่ะที่ที่เออในในใส่เพลงอ่ะเป็นการกลับมาของลำยอง
ค่ะ อ่า ค่ะ
คือทุกคนคิดว่าลำยองหายไปจริงๆนะไม่ได้หายไปเด้
บ่ได้หายไปแต่ว่าแต่ว่าได้เพลงบ่ถือคิงอ่า
อารมณ์แบบนั้นเออ
อ่า
จะมาหอดเพลงนี่คือถือคิงคักอีหลี
ถือคิงนี่ค่ะอีหลีก็ตัดสินใจคุยกับบริษัทเลยว่าขอเถอะขอให้ลำยองกลับมาด่าผัวอีกเถอะ
อืม อืม
อ่าขอให้ลำยองมาพูดเรื่องผัวผัวอีกเถอะอ่าคือเพลงคือบริษัทเขาก็หาในสิ่งที่ดีให้เขานั่นแหละ
อ่า
แต่บางครั้งสิ่งที่ดีแต่ว่ามันเขาเขาไม่รู้ว่าหน้าห้านเขาชอบอะไรอย่าง
ประมาณอะไรแบบไหนเออ
ยัง ประมาณไหน จะให้ลำยองไปร้องเพลงแอปบอกแอปเบลข่อยก็ร้องได้ว่าข่อยร้องได้แต่ถ้าเรื่องเทียคนก็ว่ามันไม่ใช่ลำยอง
อ่า
มันก็สิเป็นขัดขัดกันอยู่สินะ
อืม แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ปล่อยธรรมดาพี่น้องครับปล่อยเป็นแบบ music story
ตอนแรกเขาเจ้าสิทายมิวสิกซื่อ
เออเออไม่เอาไม่ตอนสิท้าย เอ็ม วี ซื่อๆเออ
อ่า บัดที่นี่เขาผดขนนักแสดงไปหลายขนนักแสดงไปหลายทั้งผู้กำกับก็เลยว่ามันเพลงมันแค่สามนาทีกว่าแหม
อ่า
มันแค่ว่าสิห้อยไปจังไหนมันยังสิหูเรื่อง
เออแมน
เพิ่นก็เลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นละครสั้นแล้วแหละเพราะว่าแล้วว่า
เออ เออ
ก็เลยว่าเอ้าแล้วแต่เพิ่นเขาก็บ่ฮู้เดี๋ยวมันออกมาจังซี่
อืม
ตอนแรกคิดว่าเขาเอามาเอามาตัดแค่เป็นอะไรนะ teaser
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็นอกนั้นก็เอาไปใส่ใน เอ็ม วี ซื้อเอาไปเอามาเป็นฮอต story
อืม
ก็เลยว้าไปในสองแบบที่มันดีใจบักคัก
เอาแต่ว่าก็ดีเด้เพราะว่าไปดูเวอร์ชันบางคนได้ดูเวอร์ชันเรื่องแล้วก็ไปตามเพลง
ดีอ่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนไปเมืองเวอร์ชันเพลงไปตามเรื่องเพราะว่ายังคอยเดี๋ยวคอยเริ่มต้นจากการเมืองเวอร์ชันของเอ่อเอ่อหนังก่อนเด้หนังสั้นก่อนเด้
แม่ ค่ะอ่าฮะ
เออพอเมืองหนังสั้นเสร็จปุ๊บค่อยๆไปเมืองตัวเพลงเออซึ่งถือว่าเป็นเป็นการเป็นการทำที่ที่ลงตัวไหม
เบิ่ง เอ็ม วีอ่า ค่ะอืม
เออเพราะว่าทุกทุกมือนี่พี่น้องครับไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องปล่อย เอ็ม วี อย่างเดียวเพราะว่าบางทีปล่อย เอ็ม วี คนก็อาจจะไม่เห็น
ค่ะบ่บ่บ่อ่าอาจสิบ่ได้เบิ่งว่ามันไปมาจั่งใด
เออ อีหลีเออเอาได้ไอเหลือเฟือ
นะ อ่า ได้ไอ้เหลือเฟือมาเป็นผัว
เออ
แล้วก็ได้น้องวังผามาเป็น
แล้วก็อัน วังวังผา
มาเป็นสู้
เออวังผานี่ก็เป็นถ้าเอาเป็นเมืองได้สปอยเลยพี่น้องครับไปเป็นมีความปงข้อปลอมพร้อมตำรวจปงตำรวจปลอม
เป็นกิ๊ก เป็นตำรวจปลอมจะให้เป็นตำรวจแท้บ่ได้เพราะว่า
เออ
อ่าจังไงล่ะถ้าตำรวจแท้กับมันมันมองมันดูไม่ดีนะของวงการ
เอ อ <laughs> แล้วก็ได้เก่งจากนี่น้องๆมรดกอีสานไปพร้อมมีหนุ่มหนองบัวแดง
หนุ่มน้องบัวแดงพุ่มจางฟาง
มีภูมิจางปางแล้วก็มีน้อยอีกคนหนึ่งก็
น้องเอ
น้องเอเออ
ค่ะแล้วก็มีอ่าพี่คอสวันทองหนองคายมีแล้วก็มี
เออ เอมิก้าพร้อม
เอมิกาพร้อมแล้วมีเบียร์ทีเก้าเก้าอีก
เบียร์ที่เก้าเก้าอีกไผอีกบ่เนี่ย
แล้วก็ มียายแหม่มแม่ธัญญา
เอออีก
เออแล้วก็มีน้องออฟแล้วก็มีแม่หนูนะแล้วก็มีน้องหนูนะอีก
เออ เออ เออ
เมื่อ
เมิด
มันค่าย
เมิดอีหลีหลายแห้งทุกเจ้าไปเมืองเลยพี่น้องครับแค่เมืองแค่เมืองนักแสดงได้หันก็คือคุมแล้วเออแต่ว่านี่มันคือความร่วมมือร่วมใจของหลายๆคนที่แบบอยากมาช่วยกันแม่นบ่
<laughs> คุ้มแล้ว แมน ทุกคนก็ไปแบบวงตรงซะ
ว่าบรรยากาศ เอ็ม วี ให้ฟังในตอนท้าย
อันไม่ใช่แหม่มกะไปตำหมกฮุงเลยเด้
เออ
แล้วว่าไม่ใช่แหม่มว่าอันคือบอกกูมั่นถ่าย เอ็ม วี ป่ะมันเออมากูมาอยู่ในครัวเออให้ซอยกันละย้ายได้ว่าสิว่าดิ
เออ คืออันว่าเป็นนักแสดงวะสุดท้ายกูก็ได้เป็นสวัสดิการกองวะตัว
<laughs> แล้ววันนี้อันทางอันออฟคอร์ส
เออ
เขาเจ้ากันไปเป็นนักแสดงในหันเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็ดีดีขนน้ำขนยังไปดูแลกองถ่ายน้ำอารมณ์อารมณ์ก็ดีแฮง
นั่นเห็นว่าเออ เออ
เอมิกาก็เอาปลาแดกขนปลาแดกไป
เออ
ไปตำให้ไม่ใช่แหม่มตำบักฮวง
เออ
ไอ้เบียร์ที่เก่าๆก็เอาปลาแดกบองไปไปกินกับบักสมบักขามอย่างดีดี
เออ เอาเมื่อนั้นว่าซะบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายวีก็คือเป็น
นั่นนี่
feel ไปกินข้าวปลา <laughs> เอาพี่น้องครับเบื้องหลังบอกว่าสนุกสนานแล้วเบื้องหน้ากับป้อยไปแล้วล่ะ
ค่ะ ไปกินข้าวปลา ค่ะ ค่ะ
คืออยากให้ทุกคนซอยสนับสนุนเนี่ยกันแล้วกันตอนนี้เอลำยองอยากบอกยังบอกกับคนเมืองคนชมคนฟัง
ค่ะ ลำยองก็ขอฝากแชร์ฝากเชียร์ฝาก
อืม
ไปกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจลำยองให้ด้วยค่ะเด้อเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขาตั้งใจเฮ็ดนะคะจากอ่าพูดง่ายคือทำจากห้องอัดมรดกอีสานเรคคอร์ด
อืม อืม อืม
คือเอาไปนำเสนอบริษัทบริษัทก็มากบริษัทก็ชอบบริษัทก็ได้ต่อยอดให้เฮาจังซี่นะคะ
อืม
แล้วก็ผู้ใดสิเอาไปร้องอะหยังหรือสิไป cover เขาหยังแจ้งลำยองบ่ได้ลำยองก็จะปลดล็อกให้
อืมเหรอ
ฟีลประมาณนี้ค่ะแล้วก็แจ้งบริษัทปลดล็อกให้อยากให้ทุกคนเอาไปเล่นเอาไปอันนั้นอันนี้ให้มันเต็มที่ค่ะ
อืม
อยากให้อ่าอยากให้ทุกคนแบบฟังเพลงนี้เพราะเพลงนี้เป็นเพลงแบบ feel ด่าผัวแต่
อืม
ก็ยังรักซึ่งมัน
เออ
ซึ่งมันเป็นซึ่งมันเป็นแบบเหมือนชีวิตคนปัจจุบันเด้
แมน
ศูนย์ให้ผัวย้ำเถียงกันนี่โสด
เออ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 
อันนี้เราผู้หนึ่งเวลาเขียนให้ผัวนี่โสด
บอกเขาก็ถือว่าพ่อเจ้า
โดดเดี่ยวเดียวดาย
พอเจ้าปล่อยเพลงมาเออเนี่ยเพลงเออลำยองเพลงถือคิงนั่งแห้งถือว่าสิเพราะว่าอย่างด่าผัวด่าว่ามันด่าแค่ด่าหนาเด้ด่าบนโลกออนไลน์
ค่ะ <laughs>
ด่าให้คนใดรับรู้แต่สุดท้ายก็คืออยู่หม่องเก่าคือเก่าหนีบ่ได้จากอาจารย์เดชา
อยู่หม่องเก่าคือเก่า ใช่ก็ยังบอกว่าก็ยังบอกคือมันเป็นปกติของชีวิตคนเด้
เออ
เป็นอย่างเอาผัวมึงซัวมึงคือบ่ป๋ามึงคือบ่เลิก
เออ
กะก็มีลูกเนาะ
เออ
มันก็มันก็ดีอยู่ได้ล่ะ
เออ
มันก็จะเป็น feel นี้อันนี้จริงๆอันนี้มันไม่ไม่ใช่ประสบการณ์ของเรานะ
เออ
มัวปรึกษา
อืม
ผู้นั้นผู้นี้มาปรึกษาเอาขันมันพอดีมันก็บ่ป๋ามัน
อืม
ตอนแรกว่าพื้นผัวให้เราฟังเด้
อ่า
ว่าพื้นไปพอนะเขาบอกว่าเลิกโลดมันพอดีปกติมันสวยจังสังสีสีสี
เออ
เราจะไม่ให้คำแนะนำว่าดีการค่อยๆบอกกับเราไม่ เราไม่ยิ่งยิ่งไปแนะนำว่าให้เขาดีกันเขาอีนั่งน่ะจะสิศูนย์นะคะว่าเขาเข้าข้างผัว
เอาเป็นแนวทางไป
บัดที่นี้เขาก็ต้องแบบว่าเลิกไปเลยมันบ่ดีเลิกไปเลยแบบนี้เลิกไปโอ๊ยเขานั่งคิดเบิ่งมันก็มีหมองดีอยู่แม่ล่ะอะไรสิล่ะ <laughs> คือประมาณนี้
เออสุดยอดมากเออ <laughs> เอาเอา คือขอยเชื่อว่าหลายๆคนฟังเราก็ถืออกถูกใจ
ค่ะ
ถูกอกถูกใจด้วยแล้วก็แทงใจดำด้วยว่าเอากูได้นี่
กูได้เลย
เออกูได้ดิทั้งสี่พี่น้องครับดังนั้นฝากติดตามแน่กันแล้วกันเนาะเพราะว่าสิเป็นที่เอลำยองบอกนั่นแหละว่าคือนางนี่ว่าไม่ได้นะนางนางเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้จะบังเทศชั้นศูนย์ให้เข้าใจว่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เธอเป็นอย่างคือแบบว่าเอาคนนั้นคนนี้มาซอยเฮ็ดนั่นนี่นี่หลายอย่างแท้เช่นเดียวกันผลงานเพลงนี้ไม่อยากให้จบแค่ใน
ค่ะ อ่า อ่า
แกรมมี่โกลด์
ใช่
อยากให้มันกระจายไปมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็แล้วแต่เนาะเอ๋เนาะเออ
ใช่ อ่าฮะ แมนแมนก็เลยว่าอยาก
ทั้งภาคพื้นวิทยุภาคพื้นออนไลน์หรือหนาห้านหนาเวทีอยากเล่นติดต่อมาได้เลย
แมน อือฮึ ติดต่อมาได้เลยค่ะหมายถึงว่ามันเอาไปเล่นได้ได้อยู่แล้วแหละคือมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าลิขสิทธิ์ทางโลกออนไลน์ก็คือแบบอยากสั่งรายได้
อืม อืม
แต่ทุกคนเอาลงมันมันไม่ได้เป็นรายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันแบ่งครึ่ง
มันแบงแมนครับ
มันแบ่งครึ่งมันเป็นรายได้แบ่งครึ่งกับกับแกรมมี่สามารถเอาลงเดียวเอาลงอะไรได้หมดเลย
อืม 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 อ่า
เพราะว่าลำย้องกับกับถึงแบ่งกัน <laughs> แมน
บ่ต่างกันอ่าเพราะว่าพอข่อยไปลิปซิงค์ปุ๊บข่อยก็ขึ้นตัวแดงขึ้นกัน
อ่า บดอันเหลือง
เออเหลืองของข่อยเหลืองเออ
เหลืองว่า เหลืองเหลืองว่าแดงไปถึงแบ่ง
นั่นล่ะ อ่ะแต่ว่าเป็นอย่างพี่น้องครับฝากแช่แน่กับเรากันฝากแล้วก็ฝากติดตามร่วมถึงจังการจังงานแน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่จ้างการจ้างงานกับเบอร์โทรกับยูน่ะ
เออ
Facebook นี่แหละค่ะ
ถูกต้อง
ดูได้เลยโทรเข้ามาได้เลยกันกสิมีเสียงรอๆจากผู้จัดการส่วนตัวรับค่ะ
ก็คือผัวนั่นเองเป็นที่มาของปลาผัวประไดก็คือเดชา
ผัวนั่นเองค่ะ <laughs> พอผัวต้องหนึ่งผัวต้องขับรถสองผัวต้องรับงานให้สามผัวต้องไปดูแลหน้างานค่ะ
เออ เออ
ผัวก็มีจุดดีค่ะ
เอาพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวคุยแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างทาทาทาตั้งแต่เพิ่นปล่อยเพลงจะเอ๊ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ฉันอยากไปสัมผัสถึงเลยว่าเป็นจังไดเบื้องลึกเบื้องหลังมันนี่เดี๋ยวมาเจอมาเจอกันแล้วนะฮะแล้วก็นอกจากติดตามผลงานเพลงเอ่ยลำยองกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดแล้วฝากติดตามผลงานเพลงในค่ายเนี่ย
ค่ะ ในค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดให้ด้วยค่ะ
หลายเพลงอีหลีเออ
น้องๆหลายค่ะตอนนี้แบบ
อ่ะปุ่มจางปางนี่ตอนนี้
ทยอยทำ ตอนนี้ก็มีเตยจางปาง
จางปางนุ่มน้องบัวแดง
ไอ้ปุ่มจางปางมีสามเพลงนะตอนนี้
เอาเหรอเพลงเนี่ย
เตยจางปาง
เออ
อยากไปลักซี่แล้วก็หมอลำเศรษฐี
อ่า สามเพลงต่อเลยของปุ่มจางปาง
แมนแล้วของเอมิกาก็มีกับเธอแย่งซีนกับมีเราซิงเกิลเก่าตอนนี้ก็กำลังหาเพลงให้นางอีกอยู่เกี่ยวกับอันกระเทยกระเทยสาวประเทศสองจักหน่อย
เออ อืม อ่าพาชีพาชี
ค่ะ พระชีตอนนี้ก็มีสตาร์ป่าข้าวอนปุย่านาคี
แม่ล่าสุดก็คือสาวีไง
อ่าสาวหวีใหญ่แล้วตอนนี้ก็ยังมีอีกเพลง
อ่า
อ่ายังสังคมแต่อ่าง
อืม
กำลังเตรียมอีก
แล้วก็ทางนุ่มหนองบัวแดงเด้
นุ่มน้องบัวแดงกะอ่าอุ้ยหลายนุ่มน้องบัวแดงหาหกซิงเกิลแล้ว
เออ
ตอนนี้กำลังซิงเกิลใหม่กับสิมาฟิตกันกับปุ่มอีก
เออ
อ่าแล้วบัดนี้ของออดี้ก็กำลังใส่เสียงอีก
อ๋อดีล่าสุดเพลงหยัง
จำซื้อเพลงบ่ได้หลายสามเพลงนี่กำลังใส่เสียงเพลงใหม่เด้มันเป็นเพลง cover พร้อม
เพลงใหม่เลย
เพลงใหม่พร้อม
เออ
อ่าไอ้คือมันหลายเพลงจำบ่ได้บัดนี้
นี่ขยันเฮ็ดขยันสั่งสั่งคือเขาอีหลี
ของ เหลือเฟือชาแนลพี่เหลือเฟือนกจกอ่ะ
เออ
กับเพลงปราณีแต่ปราณีเราเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในเวอร์ชันของพี่เหลือเฟือ
อ๋อเหรอโอ้ย
เราจะถ่าย เอ็ม วี กันเร็วๆนี้
อุ้ยรอติดตามพี่น้องครับเอาไปไปติดตามไว้น้องพวกน้องตรงน้องต้นพวกอีกหลายคนผลงานเพลงอะไรผลงานเพลง
อืม ค่ะ ค่ะ น้องๆกับหลายผลงานเพลงอยู่แต่ว่าน้องๆติดเรียนน้องๆก็สิต่อยอดได้บ่เต็มที่ปานใด
อ่า
เพลงกำลังสิมากะลาโรงเรียนบ่ได้อยู่ไกลจังซี่ก็ก็ให้น้องให้เรียนไปซะก่อน
ครับ เออ อืม
หลังมสามก็ค่อยว่ากันใหม่ประมาณนี้
อะไรแบบนั้นนะฮะเอาส่วนผู้ใดสิมาใช้บริการดีเด้
ค่ะ
มรดกอีสานจังใดได้บ่
อ่ามาใช้บริการห้องอัดทำดนตรีเรียบเรียง edit mix และทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่ได้เลยนะคะราคาย่อมเยาวมากอย่างทุกคนอยากมีเพลง
เออ
cover เป็นของเจ้าของโดยที่แบบอยากได้เครื่องเสียงดีๆอยากได้เสียงดีๆออกมาแบบ perfect perfect มาได้เลยค่ะราคาไม่แพง
อืมมาคุยกันได้พี่น้องครับแต่ว่ากะนอกจากคุยแล้วใส่ใจเงินแล้วก็มาจำพร้อมแน่สิเนาะ
ค่ะ ค่ะผู้ลังคนหอยกับบ่จ่ายเงินเดตะวันอันมาเลี้ยงเขา
เออเอาเอาถือว่าได้อิ่มหนำสำราญไป
ยูนี่ ยูนี่มันเป็นแบบค่ายเทปอันโรงทาน
ใส่เข้ามาเดี๋ยวนะใส่เข้าว่าไข่เทปพี่น้องครับยุคใดเนี่ย
ค่ายเทป ค่ายเทปมูลนิธิอ่าห้องอัดมูลนิธิ
เออ
feel ประมาณนี้ค่ะ
เอาเป็นผู้ให้นะฮะเป็นแม่ผู้ให้คนหนึ่งสั่งขึ้นก็คือลำยองหนองหินห่าวพี่น้องครับเอาบริขอบคุณหลายๆเอ่ยครับผม
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้อัปเดตเรื่องผลงานเพลงเรากับมรดกอีสานพอพี่น้องครับผมเดี๋ยวกับซิมอมอกันไปเรื่อยๆเนาะเอ่ยเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ